ช็คด่วนตารางแจกเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้รับวงเงินอะไรบ้างในเดือนกรกฎาคมนี้ สวัสดีทุกคนค่ะพบกับเกดในช่องสาระดีกับพี่เกดนะคะคลิปนี้นะคะนำความรู้นำข่าวสารดีๆมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังเหมือนเช่นเคยนะคะคลิปนี้นะคะเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะมีโครงการได้เพิ่มนะคะมีวงเงินเพิ่มในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะซึ่งก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะจะมีวงเงินอะไรบ้างและมีวิธีเช็คอย่างไรคลิปนี้สรุปรวมมาให้ทุกคนได้ฟังก่อนไปฟังนะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้การกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆในทุกวันนะคะ
และอย่าลืม
ใครที่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะเราจะต้องรู้นะคะว่าในเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยเราจะได้รับอะไรบ้างนะคะตามโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนี้นะคะจะมีวงเงินนะคะเข้าในวันที่1กรกฎาคมเพิ่มอีก200บาทนะคะใครที่ได้อยู่แล้ว300นะคะวันที่1นี้นะคะจะได้ทั้งหมด500นะคะใครที่ได้200ก็จะได้ทั้งหมด400นะคะเป็นวงเงินในการเพิ่มกำลังซื้อเข้าไปในบัตรนะคะ กดเป็นเงินสดไม่ได้นะคะและก็ไม่สามารถทบไปในเดือนถัดไปได้จะต้องใช้ภายในเดือนนี้นะคะไอ้วงเงินที่เพิ่มมาอีก200นี้นะคะก็จะได้ทุกเดือนเนาะไปจนถึงสิ้นปีก็คือเดือนธันวาคมนี้นะคะรวมทั้งหมดใน6เดือน รวมเป็นเงิน 1,200 บาทใครที่ไม่แน่ใจนะคะว่าเราได้หรือเปล่านะคะสามารถไปเช็คได้ก่อนเลยนะคะก่อนที่จะนำบัตรเนี่ยไปซื้อของนะคะเพื่อที่เราจะได้รู้สิทธิ์นะคะว่าเราได้อะไรบ้างนะคะวันที่1ก็เช็คกันก่อนนะคะวิธีการเช็คเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะให้ทุกคนโทรไปที่เบอร์นะคะ 021092345 นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เลือกตรวจสอบยอดเงินคงเหลือนะคะด้วยการกดเลข3ต่อไปนะคะตรวจสอบส่วนลดร้านค้าธงฟ้าให้กด2นะคะแล้วก็กดเลขบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ16หลักหรือใครจำไม่ได้ให้กดเลขบัตรประชาชน13หลักตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะคะ เสร็จแล้วนะคะกดรหัสบัตร6หลักตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรหัสอันนี้ก็คือรหัสที่เราไปเวลาที่เราไปกดเงินนั่นเองนะคะก็ใช้รหัสเดียวกันหลังจากนั้นเราก็จะได้ฟังยอดเงินคงเหลือในบัตรนะคะและถ้าหากต้องการฟังข้อความอีกครั้งนะคะให้กดดอกจันหรือกลับสู่เมนูหลักก็กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะคะหรือต้องการติดต่อเจ้าหน้าที่ก็สามารถกด0ได้เลยนะคะ สามารถติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าต้องการคุยกับเจ้าหน้าที่นะคะ จะต้องโทรในวันและเวลาราชการเท่านั้น ก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เวลา 8:30 นถึง 5:30 นนะคะ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถเช็คผ่านเว็บไซต์ได้ด้วยนะคะ ลิงก์เว็บไซต์นะคะ อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ เกียรติจะแปะไว้ให้รวมไปถึงวิธีการ แล้วก็เบอร์โทรที่เราจะโทรไปเช็คนะคะ ว่าเรามีสิทธิ์ได้อะไรบ้าง อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ ไปกดดูกันได้เลยนะคะ ส่วนโครงการคนละครึ่งนะคะ จะต้องรอวันนี้นะคะ วันที่ 28 มิถุนาว่าความคืบหน้านะคะ เขาประชุมแล้วสรุปออกมาจะเป็นแบบไหน จะเพิ่มเงินให้เราชนะกับม33 เรารักกันต่อไปอีก 1 เดือนไหมนะคะ เพราะว่าถ้าเลื่อนโครงการคนละครึ่งเนี่ยอาจจะเลื่อนออกไปอย่างน้อย 1 เดือนนะคะ ก็ติดตามข่าวสารด้วยกันนะคะ เพียงแค่กดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆที่เป็นข้อมูลจริงแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ